来い。
หวัดดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเอง Kaizaki นะครับวันนี้เราก็มากันในเกม Line Ranger กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาเปิดกาชา collabo Attack on Titan นะครับผมซึ่งตู้ที่ผมจะเปิดก็จะเป็นตู้นี้นะครับเป็นตู้เพิ่มโอกาสได้รับ SS เอเลนแล้วก็ FS รีไวนะครับ เป็นตัวละครที่จะเพิ่ม rate ของเจ้าตัวเอเลนแล้วก็หัวหน้ารีไวเนาะ ซึ่งมันจะมีตู้แบบปกติที่ได้ทั้ง4ตัวเพิ่มแล้วก็ตู้ที่ได้ ฮันจิกับเอเลนเนาะแต่ผมจะมาเปิดตู้นี้เพราะว่าเป้าหมายเนี่ยผมอยากจะได้หัวหน้ารีไวมาครอบครองนั่นเองครับไม่แปลกใจผมชอบหัวหน้ารีไวครับเรื่องไททันเป็นเรื่องที่ผมชอบหัวหน้ารีไวมากที่สุดแล้วแหละ <laughs> เรามาดูงบประมาณที่ผมมีให้ในวันนี้กันก่อนเลยดีกว่าครับเริ่มจากรูบี้ผมมีอยู่ทั้งหมด 1,400 เนาะแต่ว่าจะตีว่า 1,200 พอเราจะสุ่มได้4ครั้งนะครับส่วนตัวเนี่ยผมมีมากดทั้งหมด8ครั้งหรือ8ตัวนั่นเองครับมาดูกันดีกว่าว่าในจำนวนเท่านี้เนี่ยเราจะสามารถได้ตัวละครเอเลนหรือรีไวหรือเปล่าหรือจะเป็นฮันจิหรือจะเป็นอามินนะครับคือตอนนี้เนี่ยผมมี อามินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ก็มีเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าได้มาอีกสักตัวก็โอเคเอามาอัพได้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยได้เวลาที่เราจะเริ่มเปิดพิธีการสุ่มสักทีนะครับผมเราจะเริ่มจากการเปิดตั๋วก่อนนะครับทั้งหมด8ตัวกดไปเลยนะครับ โอเค จังหวะนี้ครับขอพรครับไหนๆตอนนี้ก็จะสิ้นปีทั้งทีครับขอใช้ดวงทั้งหมดในปีนี้ไม่รู้ว่าผมใช้ไปหมดยังครับเพราะว่าดวงดีมาหลายรอบแล้ว <laughs> ก็ขอใช้ดวงที่ผมอาจจะเหลืออยู่น้อยนิดนะครับในการตามหาหัวหน้าดีไวไปกันเลยครับผม ผมจะพยายามไม่ข้าม cutscene นะครับผม คือช่วงแรกๆพยายามไม่ข้ามก่อน มาละ โอเคตัวแรกไม่มีอะไรครับผมไปตัวที่2ได้เลย มาตัวที่2ครับ โอ้ตัวที่2ยังไม่ออกครับผม รอบที่4กดข้ามไปเลยโอ้โหได้แซลลี่รถเข็นเด็กน้อยมาครับผม สุ่มครั้งที่5อีกโซไปมา ผมคิดว่าถ้าเราไม่ข้าม cutscene มันจะดูดวงดีกว่าการที่เราข้าม cutscene ไว้ โอ้โหได้อัปลักษณ์มานะครับผม ตัวที่6มาดูกันดีกว่าว่าจะได้ไหมจริงๆผมอยากได้มากเลยนะ ตอนนี้ตัวที่6ละ ปึ๊บว่ายังไง เฮ้ยไม่ได้แต่ได้เป็นตัว8ดาวมาครับผมอีกแค่2ตัวสุดท้ายเท่านั้นมาขอร้องเถอะ ให้มันจบที่8ใบให้มันจบที่8ตัว ปึ๊บว่ายังไงอาปากมาแล้วครับจังหวะนี้ส่งลูกแก้วมรณะออกมาแล้ว เป็นเทพประยุทธ์มานะครับ โอเคสุดท้าย ไม่มีอะไรครับผม โอเคดูเหมือนการที่เราสุ่มไปนะครับผม8ตัวเมื่อกี้ เดี๋ยวเราไปดูผลประกอบการ8ตัวกันก่อนดีกว่านี่คือ8ตัวที่ผมได้มานะครับผมเรียกได้ว่าไม่มีตัวไหนที่ผมชอบเลยสักตัว <laughs> โอ้ my god ไหนดู rate หน่อยดู rate แป๊บขอดู rate 0 1.32% โห โอกาส 1.32 แล้วมันมี8ดาวกี่ตัวมีโคตรเยอะ โอเคครับรอบนี้เราจะสุ่มเป็น6+1 ครั้งนะครับเราจะสามารถสุ่มได้ทั้งหมด4รอบครับเราไปเริ่มกันที่รอบแรกกันเลยจ่ายไป300 รูบี้ไปกันครับผม โอเคมันต้องได้สักตัวผมเชื่อว่าผมรู้สึกได้ว่าเราจะต้องได้มาครับผมจังหวะนี้6ลูกแก้วครับมาสวยๆลูกแรกเป็น โอ้โหลูกแรกยังไม่มีอะไรครับผม ลูกที่2โอ้โหไม่ลูกที่3โอ้โหลูกที่4ลูกที่5โอ้ลูกที่6ลูกที่7โอ้โห หรือว่าผมใช้ดวงทั้งปีนี้ไปหมดแล้ววะ เฮ้ย สุ่มไป15ตัวครับผมไม่ออกเลย2ตัวนี้ไม่ออกเลยครับผมแต่ว่ายังอย่าเพิ่งท้อครับอย่าเพิ่งท้อเรายังไปได้ต่อเรายังไปได้ต่อเรายังไปได้ต่อไงล่ะฮึบว่าไง ให้ผมเหลือไปตู้หน้าบ้างก็ได้นะเว้ย ให้ผมเหลือไปตู้หน้าบ้างก็ได้นะอย่าเอาหมดเลย ว่ายังไงครับว่ายังไงจังหวะนี้ กาชามาได้แม่มดน้อยเฮ้ยตัวนี้ผมไม่เคยเห็นผมไม่เคยเห็นตัวนี้เลยแต่เป็นธาตุไม้เนาะ ตัวที่2โอ้ตัวนี้ก็เอ้ยตัวนี้ก็ไม่เคยเห็น ตัวที่3ตัวนี้ก็ไม่เคยเห็น ตัวที่4โอ ตัวที่5ตัวที่6 7มันอ๋อ โอ้ยมันก็คือร่างวิวัฒนาการของไอเวนี่แหละ ยังเรายังไม่ยอมเรายังไม่ยอมทุกคน ต้องทำให้ได้ต้องทำให้ได้ไป มา จังหวะนี้ว่ายังไงฮึบฮึบอาปากอาปากส่งบอลมาส่งบอลมาจังหวะนี้ต้องมาละต้องมาละ ผมสัมผัสได้ผมสัมผัสได้ผมสัมผัสได้ว่าต้องมี รีไวรอบนี้มีหัวหน้ารีไวมาแน่นอน ในหัวหน้ารีไวที่ผมฝันไปวะ เฮ้ย เดี๋ยว ไม่ออกเลยเดี๋ยวแป๊บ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 ขอร้องเถอะยังไม่ออกสักตัวเลยเนี่ย มันออกยากขนาดนั้นเลยเหรอเลน 1% โอ้ ไม่ยอมเว้ยจะต้องมาให้ได้มา รอบนี้ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวังครับผมรอบนี้เราจะลองไปแบบไม่คาดหวังดู รีวงรีไวอะไรไม่อยากได้หรอก เกมบอกไม่อยากได้ใช่ไหมไม่ต้องเอาไม่อยากได้ก็ไม่ต้องเอา <laughs> โอ้ยนอ มาทุกคน อีก6+1อีก1ครั้ง จะต้องได้รอบนี้ ผมไม่สนใจอะไรแล้วแต่ผมจะต้องได้หัวหน้ารีไว เฮ้ยนี่เราสุ่มไป 1,500 กว่าแล้วนะเว้ยมันจะต้องมีมั่งสิ มันจะต้องมีหน่อยขอร้องเถอะ โอ้ ตอนแรกมาก็ สังหรณ์ใจไม่ดีละ โอ้โห ขอนะ โอ้ my god
Emotional damage.
พูดไม่ออก ให้เลย โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ไปเก็บมาเพิ่มอีก7 โลนะครับผมได้มาอีก300รูบี้ในการที่จะเปิดเนาะ โอเค ได้เวลาลุยกันมาถ้าสมมุติผมสุ่มรอบนี้ไม่ได้เดี๋ยวผมจะไปหาเพิ่มอีก300นะครับผมแล้วก็มันจะได้การันตี1ตัวพอดีนะครับโอเคก็อย่างน้อยก็ขอให้มันออกมาตั้งแต่รอบนี้เถอะจะสุ่มกาชา6+1ครั้งหรือไม่ค่าใช้จ่าย300รูบี้ จัดไปครับผมขอร้องรีไวหรือเอเลนหรือฮันจิก็ได้อาร์มีนิกสักตัวก็ยังดีอะไรก็ได้ขอเหอะ โอเคมา โอ้ยตัวแรก เริ่มทำใจผมหายละตอนแรกมาก็เริ่มทำใจผมหายละตัวที่สอง อ๋อ ทำไมรู้สึกกลิ่นอายของความเกลือมันพุ่งเข้ามาอีกแล้ววะ ตัวที่สามครับ อ๋อแต่ละตัวตัวที่สี่ อ๋อดูเหมือนว่าผมจะต้องไปเก็บไม้ครบ300เพชรเพื่อการันตีแล้วจริงๆเราโดนการันตีครับทุกคนโหแย่มาก ถ้างั้น ขอวัดดวงกับกบหน่อยแล้วกัน อ่ะกบ อ่ะกบ8ดาวกบ8ดาว7ดาว8ดาว8ดาว8ดาวเออกบถือว่าโอเคกบถือว่าโอเค เนี่ยพอจีเป็นกบอ่ะโอเคเว้ย เออแต่พอเป็นกาชาติทำไมมันเป็นเกลือจังวะ ก็เดี๋ยวผมไปเก็บมาอีก300เพชรมาเจอกันต่อครับผม
Meanwhile.
โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ไปหามาเพิ่มอีก300เพชรจนได้นะครับแล้วเราจะมาดูกันว่ารอบที่7นี้ผมจะสามารถหาตัวละครอย่างรีไวหรือเอเลนได้หรือเปล่านะครับผมแต่ถ้าไม่ได้เราก็มีการันตีครับแต่ก็ต้องไปลุ้นอีกทีว่าการันตีเราจะได้ตัวอะไรพร้อมแล้วใน3 2 1ไปกันเลยครับผม ตอนนี้ผมลุ้นมากนะครับเรียกได้ว่าอันนี้ก็อุตส่าห์ไปหามาเนาะ ขอร้องเถอะนะ สุ่มไปตั้ง 2,100 แล้วเนี่ย โอ้โหอันแรก พูดเริ่มไม่ออกแล้วอันแรกมาเริ่มพูดไม่ออกแล้วอันที่สอง โอ้3 4โห4ตัวแล้วทุกคน5โอ้โห อีก2ตัวสุดท้ายครับอีก2ตัวจะออกหรือไม่มาดูกัน เรียบร้อยการันตีครับผมเราโดนการันตีเป็นที่เรียบร้อยไม่ออกเลยเว้ย <laughs> โอเค แต่ไหนๆก็ไหนๆละเรามาสุ่มการันตีกันดีกว่าครับนี่การันตีเนาะ โอเค ตอนนี้ผมมีการันตี1อันมาดูกันดีกว่าว่าการันตีที่เรากำลังจะได้ตอนนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครอะไรสุ่มมาจังหวะนี้ รีไว yes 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 คุ้มละคุ้มละการันตีช่างมันการันตีช่างมันกูคุ้มแล้วตอนเนี้ยกูคุ้ม <laughs> เอาจริงๆมันก็ไม่ได้คุ้มหรอกผมเสียไปตั้ง 2,000 เดี๋ยวไม่ออกแต่ก็โอเคครับเราได้รีไวมาแล้วเดี๋ยวผมจะไปทำการปั้นครับผม ทำการปั้นรีไวเนาะก็เจอกันอีกทีน่าจะเป็น stream หน้าหรือผมอาจจะเอายกตี้ในท่านมาเล่นแล้วมาอัดไฮไลท์ให้ดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปการสุ่มกาชา Line Ranger ถ้าอยากให้มีอีกก็บอกได้มีคนปรับปรุงตรงไหนก็พูดคุยกันมาได้ครับสำหรับวันนี้แล้วเจอกันครับผม bye